สวัสดีจ้า แม่ทิพย์พาเข้าสวนเก็บผักแต่เช้าจ้ะมื้อนี้อากาศดีจ้ะพี่น้อง อากาศมีแดดอากาศดีแต่ว่าช่วงบ่ายๆมาได้ ว่าสิมีฝนอีกนะ เขามาเก็บเร็วแหน่จักหน่อยจ้ะ บัดนี้กะ ผักกวางตุ้งจ้ะ กวางตุ้งบ่ได้ปลูกเด้จ้ะพี่น้องนี่มึงเขาขึ้นแน่จ้ะ เพราะว่าปลูกปีเดียวแล้วเลย ปลูกปีเดียวแล้วเลยรากขาว บัดที่ฝนมาตกใส่แม่จ้ะพี่น้องฝนมาตกใส่มือ โอ้เป็นอาทิตย์จ้ะ เพิ่งจะมีแดดแน่มื้อนี้ เป็นอาทิตย์แล้วบ่มีฝนบัดนี้ ก็เลยสิ มาเก็บเขาออก เก็บเขาออกก่อนจ้ะเพราะว่ามันมัน กระของก็บ่ได้ปลูกดอกจ้ะแต่ว่ามันหั้งหลายแห้งแหม ก็ เขาขึ้นเองแหละเขาขึ้นเม็ดเขามาขึ้นได้จั่งใดก็บ่ฮู้คือกัน อืม ก็เลย ถอนออกหน่อยนึง เขาขึ้นก็เขาขึ้น ก็แม่ทิพย์ว่าเขาสิขึ้นเองเพราะว่าแปลงแม่ทิพย์เนี่ยยังบ่ทันได้กระจายดินลงเลย แต่ว่ามาขึ้นแบบชนิดแบบ เต็มเลยจ้ะ แม่ทิพย์ยังบ่ทันฮู้ว่าแม่ทิพย์จะปลูกหยังนะช่วงนี้แม่ทิพย์ก็เลยแบบว่า บ่ทันได้กระจายแปลงออก แต่ว่าเขามาขึ้นเลยจ้ะพี่น้อง ก็เก็บออก เก็บไปบ่ลวกกันนึ่งแม่จ้ะพี่น้อง ไม่ลวกก็นึ่งเลยค่ะวันนี้ อาหารแลง กินขนมจีนส้มตำโอ้ย อร่อย ผักสดๆใหม่ๆ ผักสดใหม่สดๆใหม่ๆจากสวนจ้ะ ถอนออกก่อน ถอนจั่งสิ มึงช่วงนี้หนาตึ๊ดเลยจ้ะพี่น้อง หนาตึ๊ดเลยช่วงนี้ แม่ทิพย์ว่าเป็นน้ำแม่ทิพย์ย้ายแปลงผักเลยจ้ะ เพราะว่าดินจากที่เอาใส่อัน มองที่ปลูกอันนี้แม่จ้ะพี่น้อง ย้ายมามันกับมาน้ำนั่นอ่ะจ้ะ มันนี่จ้ะต้นบ่ใหญ่จ้ะเพราะว่าเขากำลังขึ้น ขึ้นได้บ่ทันโดน ดึงออกก่อน มึง ดึงก็บ่ได้เด้จ้ะพี่น้องกรอบ กรอบหลาย ดึงสิละสัน ดึงสันบ่ได้ก็ดึงสิโลดตัดเอาบัดนี้ ปาน ผักสลัดจ้ะพี่น้อง ผักสลัดแม่ทิพย์กับปลูกแนวเดียวกันนี่ คือเวลาถอนก็คือถอนเอาเลยแม่จ้ะ ผักสลัดก็เลย จังสิ บ่มีการลิการเก็บ มีแต่ถอนเอาเลย โอ้ขึ้นคักขึ้นแน่อีหลี งาม งามแห้งจ้ะ นี่แหละแนวสิได้กินต่อไป รอผักสลัดผักสลัดกับปลูกยังพอได้ขึ้นเลยจ้ะพี่น้อง แต่ว่าผักม้วนนี่แบบ กวางตุ้งนี่เขาทนหนาวไหมจ้ะเขาทนหนาวเข้ามาอากาศหนาว บัดที่เวลาเขาขึ้นเขาขึ้นเห็นบ่ เขาชอบอากาศที่หนาวอยู่จ้ะพี่น้องกวางตุ้งนี่ ซัวพวก ผักแนวอื่นสิขึ้นเนาะจ้ะเนาะ แม่ทิพย์ก็สิกินหมดแล้วจ้ะแปลงนี้ ก็สิ กินหมดแล้วก็สิ แปลงอื่นก็สิขึ้นมาแทนจังซี่แม่จ้ะ เนี่ย มึงติล่ะเก็บออก บ่แม่นแต่แปลงนี่เด้อจ้ะพี่น้องพุ่นน่ะ พุ่นแปลงอยู่พุ่นน่ะแม่แม่ทิพย์หว่านลงเม็ดอยู่หว่านเม็ดลงอยู่แต่ว่าแปลงนี้แม่ทิพย์บ่ได้หว่าน มึงเขาขึ้น ขนาดไม่ได้หว่านนะเนี่ย เล่มมาต้นนี้เขากันจ้ะ ตัวทากหน่อยก็หลายเด้อจ้ะพี่น้อง นี่น้อยเด้อจ้ะบ่ใหญ่นี่น้อย เลาะสวนหาเก็บผักจ้ะ อากาศดีนะเลยเลาะสวนแน่มื้อนี้ก่อนจะไปทำงานจ้ะพี่น้องต่อเติมบ้านแล้วจ้ะ ต่อเติมบ้านยังไม่เสร็จเลย อีกโดนอยู่จ้ะ ยังแน่นเอียดอยู่พุ่นนะเต็มอยู่พุ่น เนี่ยแปลงแม่ทิพย์ก็ยังบ่ทันได้สะดินลงหม่องนี้ยังบ่ทันได้สะ ฝั่งส้นทั้งพุ่นแม่ทิพย์ปลูกไอ้นั่นอยู่จ้ะปลูกอ่า ต้นในถั่วลันเตาอยู่ ปีนี้ถั่วลันเตาปลูกยากจ้ะแม่ทิพย์มีบ่กี่ต้นเองอยู่หั่น เดี๋ยวแม่ทิพย์พาไปเมืองเพราะว่าแม่ทิพย์เอาเม็ดมาลงนั่นลงบ่ได้จักเที่ยเพราะว่าอั่น อ่าหนูมากินเม็ดหมด นี่ม้วนนี่แม่ทิพย์เอาไว้เอามาแต่ข้างใน กะอยู่ทางใน มึงจ้ะพี่น้อง ผ้ามึง แม่ทิพย์คือสิพ่อละจ้ะนี่เห็นบ่ อย่างงามเลยจ้ะพี่น้องนะ หลายเติบแล้วเด้อ แต่ว่ากะ ว่าหลายก็บ่หลายปานใดเด้อจ้ะพี่น้องนี่เวลาเฮาไปลวกไปหยังลงเนาะจ้ะเนาะมันก็ยุบลงเนาะ แต่บ่เป็นหยัง เพื่อมีแนวอื่นกินไปพร้อม อันนี้ม้วนนี่ผักสลัดมึง นกมาคุยเคลีย แม่ทิพย์เอาหญ้ามาปกไว้ นกมาคุยเคลียลงจ้ะพี่น้องมึงนกกระเดย สำคัญเลยจ้ะพี่น้องมึง อันมึงแต่มันบ่ขึ้นจักเทียแม่จ้ะเพราะว่านกจังซี้ นกมาคุยดินลงเนี่ยเห็นบ่ถมเขาบัดที่นี่ มันก็เลยเฮ็ดให้เขาบ่ขึ้นบ่อันโตจักเทียแม่จ้ะพี่น้อง นกเด้จ้ะบ่แม่นแนวอื่นจ้ะนก โอ้ยแม่ทิพย์ว่า แม่ทิพย์สิมาเอาทางนี้นำกัน เพราะว่าทางนี้มันหนากว่ามันใหญ่กว่าแม่จ้ะ มาตัดทางนี้อีกหน่อยหนึ่งก่อนจ้ะพี่น้อง เนี่ยตัดถอนก่อน จังสิตัดนำก้น สิเอาเข้าแบบว่า ถอนออกอ่ะ ให้เขาบางลงไหมจ้ะให้เขาต้นใหญ่ กว่าเก่า จังสิ รากเขานี่ยังขาว เนี่ยถอนออกก่อน แล้วจังสิตัดรากจ้ะ ตอนนี้ถอนก่อน รากเขายังขาวสวยอยู่เลย อีกนิดหนึ่งก่อนจ้ะพี่น้อง ถอนให้มันบาง นั่นแดดเริ่มบดละ คันบดละก็สิ อันนั้นได้บัดที่นี่เพราะว่า พยากรณ์อากาศว่าฝนจะมาอยู่จ้ะ งามเนาะจ้ะเนาะผักแม่ กรอบกรอบพี่น้อง ผักก็เลย กรอบจ้ะ เสีย แม่ทิพย์ก็พาเลาะสวน ช่วงนี้แม่ทิพย์บ่ค่อยได้ไปไสจ้ะค่าแบบว่า มันอากาศมันยังเย็นอยู่ละกะ ค่าซ่อมแซมบ้านแม่ต่อเติมบ้านว่าซั่นเถาะจ้ะ มันก็เลยบ่ได้ไปไสจ้ะพี่น้องมันก็เลย คลิปแม่ทิพย์ก็สิมีแต่อยู่นำสวนนี่แหละจ้ะ เนี่ย นี่เลยจ้ะพี่น้อง เก็บออก ถึงบ่ได้ปลูกก็ได้กินคือเก่า เพราะว่าเราเคยปลูกไว้แล้วนะ มันก็ขึ้นคือเก่าเลยจ้ะพี่น้อง วนอยู่สิเลยจ้ะ วัฏจักร เนี่ย คือสิพอแล้วล่ะบัดที่นี้อีหลีจ้ะพี่น้องคือสิพออีหลีบัดที่นี้ เนี่ยหลายแล้ว หลายแล้วไปก่อนนะจ๊ะเนาะคลิปนี้แม่ทิพย์บ๊ายบาย